เปล่งเปล่งปัง
บรรยากาศหนัก
ย่างสามชั้น ยังไม่ร้อนแต่หอมแล้วทุกคน ไปกินมะม่วงพร้อม
อืม
ข้าวของเรามื้อกลางวันของเรานะคะทุกคน มื้อกลางวันหรือมื้อเช้ามื้อกลางวันเนาะ
กลางวัน
นี่กลางวัน
หมูย่างเกลือ
หมูย่างเกลือใส่เกลือหน่อยเถอะเนี่ยมันก็เกลือบัวลายไปเลย ใส่เต็มที่แล้วบอก
เป็นที่อะไรมาเที่ยง
นะ มันต้องไปหาหลุมมึงเลยบอกอันนี้นะ
ก็ได้ไปหรอก
ไม่ไป
บ่สบาย
ไม่สบาย
หมูนี่ได้นี่ข้าวมันกับข้าวเหนียว
เออ ว้าว
ยากเลย คนงานลุง
เขายังเอาโทษนะลุงยังไม่ได้เสร็จ
เอาให้ลุงบอลนั่นนะ
คนมาส่งเราเอฟไปให้เขา สักคนสามหรือสักคนไปให้บ้าน
เขาบอกสองจานเนาะ
แมน
แล้วมือเนาะ
สองจาน
เออ
เราก็จะมาย่างหมูนะคะ
ไปเอานี่ไปให้
เท่าไม่ใช่แห้งเลยคุณกุ๊บเกาะมันเราเรียบร้อยเลยฮะ
กรอบ
ย่ารอเด็กๆรอให้ไปก่อน
ไม่กรอบกรอบ
ฮะ
ฮะ
อ๋อกินข้าวเจ้าเหรอ
เอาไปให้แม่เอาให้เด็กน้อยกินข้าวเหนียว
ใส่จะ บุกดูกัน ไปแต่หน่วยรีบมือแกมกันเด้อ
ใส่เป็นกำมาเลย
หน่วยอยู่ จิ้มบอกมันสุกแล้วนะ
ไปเห็นน้ำจิ้มเสริมเอา
ตีนไฟหอมแล้วในจานขนาด
เอาแล้วแม่เอาข้าวไปจีพร้อม ข้าวโรยเกลือก็จีพร้อมพอดีเป็นข้าวอุ่นเลย
ปีกหมูสามสันเลยสิมาข้าวโรยเกลือไปอยู่เจ้าจะไปพ่นจากเกลือเลยเนาะ FC ว่าข่อยก็กินเกลือแทนขอโทษเจ้านะ
มืด เปลี่ยนได้หน่อย
หมดทุกพังเลยบอก
หมดแค่ถังนี้มันยังเยอะ
อ๋อ กลับมาค่อยไปเปลี่ยนเอาทางนั้นยังอยู่ไหม
ถ้าอันนี้เยอะ อันนี้ถังนี้
แยกไว้ก่อนแล้ว
มีข้าว
ก็อยู่กันสองเท่าพวกเจ้า
เผลอๆไม่ได้ตอนเย็นก็เข้าห้องใครห้องมัน
เอาลุงพันธุ์แกกลับบ้านแล้วบอกคนนี้
ตอนมันขึ้น
ฮะ
ลุงพันธุ์กลับบ้านแล้วบอก
เอามาขึ้น
กลับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
น่าไม่ได้ยินเสียงแกเท่าไหร่
มืด
ฮะไม่ยังเหมือน
ไปส่องกล้องย่าไง
น้ำบลู
อะไรก็เปิดคลิปเลย
พูดด่า คนเบิ่งคนปั่นอยู่ไป
อืม คือเขาได้คนขนาดตะกี้บ่เห็นยังไง
แจ้งหน่อยคนอยู่สี่โทรศัพท์ให้10เครื่อง
มันว่าบ่หอนมันก็บ่หอนผลบ่หอนโป้เนาะสิได้กินย้อนบ่จังซี่
พยายามไฟมันลุกนะ
จะไปเป็นบางอย่าง
สารลูกอย่างแรง
ใจอ่อนบ่เนาะ
เด็กเกี่ยวแห้งหลายเหรอวะ มันกูลงไปแน่น่ะเออ มันมีแสงแน่
น้ำในถังนั่นก็มีนะย่าบอก
มันหิวแล้วเนาะก็ใจห่อนแล้วมันจะบายจากโมงอ่ะ ทุกตอนนึงก็หิวตอนนึงไปกินก่อนเราได้กัน
เดือดแล้วแป๊บเดียวเองค่ะ
เออไปจอบของเราอีกแล้ว วัดกล่องยาเสียนแต่หนาวเหมือนนะ
เห็นฟักทองลูกเล็กไปไหน
เขาบดแล้วไง
อืม
วันนี้ก็
คุณถ่ายว่าจะให้ทำสังขยา
น้ำมนต์ไปทุกคน
โอ้ยมันใหญ่เกิน
กลับบ้านมาดำขี่น้ำมนต์ไม่
ไม่ลูกเล็กอ่ะ
นั่นแหละมันก็ยังใหญ่อยู่ดี
เพราะว่า เขาไม่เคยทาแบบครีมกันแดดแล้วทุกคนให้เขาทาเขาบอกเขายัง ไหวอยู่ กลับมาเมื่อวานนี้ก็แหล่ทุกคน เป็นแบบคำหน่อยแหล่แล้ว เขาบอกแม่แม่แสบแขน แขน ค้ำลูก
เดี๋ยวรดน้ำมาแล้วป่ะอ๋อมีน้ำจะขวดมีน้ำจะขวดเดียวยังไงน่ะ
อืมต้องเห็นอยู่
ขวดเดียว เปิดดูเมื่อเช้าอยู่ขวดเดียว
เหรอ
ก็บ่อยใช้น้ำนะ
ไป เรียนมากอะตู้นึงกับแช่น้ำก็ได้เนาะ
ไอ้น่ะสองขวดแล้วนะ
คือว่ามีคนยกไปก่อน เมื่อเช้าคนเปิดก่อนไม่มี
ครับ ขอบคุณแล้วก็ไปละ
ขับรถไถไป มา
ดูหัวแล้วมันไม่ถูกอะ
ชุบอยู่บ่
นั่งขอจนรับรับกินเทาใส่ ที่แรกว่าจะได้กินประมาณ10 นาทีนี่ล่ะ มากินเทาใส่เลยประมาณ2
โอ้
ชั่วโมง
เอาขี้เท้าเสื้อว่าใจเย็นๆมันหวะ
ใหม่ความสุข
เรามีตู้อบแต่เราไม่อบนะทุกคนเราจะลมควันตอนนี้ ถ้าอยากลมควันนะ คิดว่ามันข่อยนั่งกว่านี้อมควันต่างไรเลย
เกิดไวเนอะ ไปสองหนุ่ม ไม่ใช่
เอาพวกนั้นยังไม่ตื่นนะ
แล้วใครตื่นแล้ว
เออ บ่อยลูกง่ายได้บักอันนั้น
เออ มันคัดนี่มันแห้งนอน <laughs> มันคัดแข็งมันอะไร
โอ้ ยเหยียดเง่า
<laughs> ไม่ได้ตื่นนะตื่นแต่คุณอายละ
แกได้หมู่บ้านนี่บ่มืด
แม่
มันจะกินแต่มันมากไม่กินไม่ได้
นัวขนาด เก็บเป็นเก็บอยู่
โอ้บ้านจะช่วย
เป็นเก็บเป็นเก็บเลยนะ
เจ้าจะทอดบ่ทอด
เขาแบบ กูกินแบบนี้เขาบอก
สองเท่าผู้เฝ้านา
จ้า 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 สองคนเนาะ จ้าจ้า
ดีแล้วเจ้ายังมาเขาบอก
ค่ะเตรียมให้ค่ะเอาชุดเล็กค่ะชุดเล็ก300ชุดกลาง500ชุดใหญ่99ค่ะ999เอาชุดเล็กเนาะจ้า300ชุดกลาง 600
มันมาพาเลทป่ะเนี่ย
ฮะ
มาพาเลทป่ะเนี่ย
จัก
ชุดใหญ่ 999
งานแมนอยู่ เทว่าพารวยรถน้ำบ่
ค่ะได้ค่ะ
แม่น
แล้วมาพาเหล็ก
อ๋อไม่มีค่ะ ใส่ธรรมดาก็ได้ค่ะใส่ผ้าถุงตามนั่นก็ได้ค่ะ ค่ะ ไม่ไปมาถึงค่อยให้ค่ะ จ้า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  ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ย
ฮะ
รวมควันจริงๆ รวมควันอีหลี
เคลียร์กี่เท่าออกให้ลมควันนะละ
เพราะมันเป็นสามชั้นไงป้ามันน้ำมันมันหยด
ฮะ ใช่
หอมเลยบัดนี้
หอมข่อยอยู่แล้วนี่ข่อยหัวข่อยนี่
หอมหอมเลย
ตุ๊บป่องเลย
แมน
ขิว
โตบ่อยู่ก็ยังจมอยู่เนาะ
เออจังหวะเนี่ยมันเบาเสียงลงบ่ได้บ่เปิดนะ เปิดเป็นเบาเสียงก็ได้ตัว
เอามือที่เรื่องของกองเขากันบังบ่ ก็มาเอาที่เรื่องมืดกองเท่ามันอยู่ด้านหลัง
จะเบิ่งบ่คลิปเจ้าเห็นแต่หน้าบ่มืดมันจอ
ต้องตั้งต้องตั้ง
ไปดูคลิปตัวเองก่อนนะ
อยู่หันแต่ว่า 10 นาทีอะ
บ่
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ มันหยอกกล้องเขาอีกบ่
อืม
เขาก็ซีเมนต์เขามาว่าสองแม่ลูกหยอกกันอีกแล้ว
FC ก็จะมักตัว
แอน
กล้องเจ้าเต็มเต็ม
กวนแม่อีกแล้ว
FC ก็จะมัก
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ